นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random กัน random <laughs> วันนี้เราจะมาทำ random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่า ถ้าเขา action ได้ ถ้าเขา action ได้กับคุณนะ เขาจะทำอย่างไรนะโอ้เขาอยากจะถามคุณตรงๆ ถามคุณตรงๆไปเลย ว่าคุณมีปัญหาอะไร หรือไม่งั้นเขาก็อยากจะบอกคุณตรงๆว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง ที่เขายัง take action กับคุณไม่ได้นะคะหนึ่งนะคะ ถ้าเขา action กับคุณได้เขาอยากจะถามคุณตรงๆว่าช่วงนี้คุณมีปัญหาอะไรไหมมีอะไรที่ติดขัดไหมที่เราไม่สามารถที่จะ action อะไรกันได้สองเขาอยากจะบอกนะเขาอยากจะบอกคุณตรงๆว่าเขามีปัญหาอะไรเขาเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ถ้าเขา action กับคุณได้นะนะ แล้วก็King of Swords King of Swords แม่หมอมองว่าเขาอะอยากจะทำมันมากอะอยากจะถามคุณนะแล้วก็ Knight of Wands อยากเดินทางมาหาคุณ อยากพบเจอกับคุณ อยากได้พูดคุยกับคุณ อยากได้เคลียร์กับคุณ ว้าว สิ่งที่เขาอยากจะบอกมากที่สุดคือเขาอยากบอกรักคุณ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากได้ไปท่องเที่ยวกับคุณ อยากได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะ ถ้าสถานการณ์แบบแอบรักแอบชอบก็คืออยากจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ ถ้ามีคอมมิชเมนต์กันแล้ว คุยกันแล้วเขาก็อยากที่จะพาคุณไปท่องเที่ยว อยากจะพาคุณไปนู่นไปนี่หรือเดินทางมาหาคุณ พบเจอคุณ ได้อยู่กับคุณอย่างมีความสุข หรือถ้าท่านที่มีประเด็นมีปัญหากันไปก็อยากจะขอคืนดีนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แปดดาบ Ace of Swords ทำอะไรไม่ได้เลย The Emperor ภาระหน้าที่เขาค้ำคออยู่ แล้วก็ King of Cup King of Cup ตัวนี้ออกมาเขามั่นคงกับคุณนะคะเขามีคุณอยู่เพียงคนเดียว หนึ่งเดียวในใจก็คือคุณ เขารักเดียวใจเดียว ไม่เคยมองใครเลย ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากพูดกับใครทำแต่งานทำแต่หน้าที่ ถ้าท่านใดที่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบต้องรับใช้เจ้านายนะคะ ก็ต้องแบบ แบบไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเอง แต่ท่านที่มีภาระหน้าที่ที่มีตำแหน่งที่สูงก็คือนั่นแหละ งานเยอะ มีภาระเยอะมากก็เลยไม่สามารถทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ นะ ถ้าเขา action ได้เขาก็อยากพูดคุยกับคุณอยากเดินทางมาหาคุณแต่มันทำไม่ได้นะ อีกในกรณีหนึ่งเขาก็อยากพาคุณไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ อยากได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย อยากให้เขาได้รับรู้ว่าคุณกับเขา มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน คุณกับเขามีความรักต่อกัน และคุณกับเขา ได้ เป็นของกันและกันแล้วอะไรแบบนี้อยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์ ถ้าเขาทำได้นะ แต่มันมีแปดดาบมากั้นไง คือทำไม่ได้ในสถานการณ์นี้ ใน topic คำถามที่ว่า ถ้าเขา action ได้เขาอยากจะทำอะไร เขาก็อยากรักคุณ อยากครองคู่กับคุณเป็น สามีภรรยา นะ ในอนาคต นั่นเองนะคะ